เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยจนแฟนๆ พากันตกหลุมรักสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวคนเก่งของนางเอกตลอดกาล แอฟ ทักษอร ที่ล่าสุดกลายเป็นไวรัลอีกครั้ง เมื่อมีคนนำภาพของน้องปีใหม่ มาเทียบกับภาพของแม่แอฟตอนเป็นนิสิตจุฬาบอกเลยว่าเหมือนกันสุดๆ จนแยกแทบไม่ออก ภาพของน้องปีใหม่ในลุคเรียบร้อย สดใส ใบหน้าหวานฉ่ำ และบุคลิกสง่างามทำให้แฟนๆ ถึงกับคอมเมนต์กันรัวๆว่า ลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆ และอนาคตนางเอกคนต่อไปของวงการต้องคนนี้แน่นอน นอกจากความสวยที่ถอดแบบแม่มาเป๊ะแล้ว น้องปีใหม่ยังมากความสามารถ ล่าสุด เธอเพิ่งเข้าร่วมการแข่งขัน HongkongHarpInternationalCompetition 2025 ซึ่งเป็นเวทีระดับนานาชาติด้านการเล่นฮาร์ปทำให้แฟนๆ ภูมิใจสุดๆ ที่ได้เห็นความตั้งใจและพัฒนาการของสาวน้อยวัย 10 ขวบคนนี้ ที่สำคัญเมื่อย้อนดูภาพของแม่แอฟสมัยเป็นนิสิตจุฬาบอกเลยว่าทรงเดียวกันเป๊ะ ทั้งโครงหน้า แววตา และรอยยิ้มหวานๆ จนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บทนางเอกเตรียมรอไว้ได้เลย เพราะออร่านางเอกกำลังฉายชัดสุดๆ จากภาพความน่ารักและความสามารถรอบด้านแบบนี้ บอกได้คำเดียวว่า น้องปีใหม่กำลังเติบโตขึ้นอย่างงดงามทั้งภายนอกและภายใน สมกับเป็นลูกสาวของแม่แอฟทักษอรอย่างแท้จริง